สวัสดีค่ะนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้ก็นะคะกราบขอบพระคุณออเดอร์จากคุณแม่คิมนะคะ ที่เมตตาปิดร้านให้นะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา เงินไหลกองทองไหลมานะคะ แม่จ๋าขอบคุณแม่ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กเสมอมานะคะ ขอบคุณแม่คิมมากๆนะคะ แม่จ๋าอาบน้ำด้วยกินด้วยนะคะ <laughs> อาบน้ำไปด้วยกินผลไม้ไปด้วยกุ๊กกิ๊กบอกว่าอร่อยมากค่ะแม่น้องกุ๊กกิ๊กก็เพิ่งเลิกงานนะคะ แม่จ๋า กุ๊กกิ๊กเพิ่งเลิกงานนะคะกราบขอบพระคุณแม่คิมมากๆนะคะ
ออกมาออกมาเห็นช้างไหมพวกเองอ่ะออกมา แน่แน่
เอาตือไอ้ไว้วางแคลตือ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่จ๋าที่เมตตาปิดร้านให้กุ๊กกิ๊กนะคะ <coughs> กุ๊กกิ๊กกินผลไม้อาบน้ำเสร็จกุ๊กกิ๊กก็จะไปนอนกลับไปนอนที่นอนนะคะ ขอบคุณแม่ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ แม่จ๋า ขอให้แม่คิมนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลเฮงๆปังๆนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหลือกินเหลือใช้นะคะ แม่จ๋า เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะกราบขอบพระคุณแม่ที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่จ๋า อาบน้ำด้วยกินไปด้วย กินผลไม้อร่อยๆนะคะ ขอบคุณแม่คิมมากๆค่ะ แม่จ๋า กุ๊กกิ๊กจะทานช้านะคะ แม่เขาก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณแม่คิมมากๆค่ะ แม่จ๋าขอให้แม่ได้รับกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ แม่จ๋าแม่ทำบุญกับน้องช้างเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่าเลยนะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ แม่จ๋าขอบคุณแม่ที่รักที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะขอบคุณแม่คิมเป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋า <coughs> แม่ควานก็ หมดยังน้องกุ๊กกิ๊กกินหมดก่อนค่ะแม่ อาบน้ำเย็นสบายแล้วนะคะ ต้องไปนอนที่นอนแล้ว <laughs> ขอบคุณแม่มากๆ ค่ะนะคะ แม่จ๋า ขอบคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูกุ๊กกิ๊กนะคะ นะคะ หมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะแม่นะคะ ขอบคุณแม่มากๆ เลยนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ ดูเขากินหมดแล้วเขาก็ไปนะคะแม่ ไปไหน ดู
เพราะว่าปิดหรอ
ขอบคุณแม่มากๆ นะคะ แม่จ๋านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆ ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่คิมเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบคุณค่ะ